นี่วันนี้จะมาเลือกนายกคนไหน
เบอร์3ค่ะ
เบอร์สามใครเบอร์สามอ่ะ
เจ้าค่ะ
คนนี้
เบอร์2ค่ะ
ทำไมไม่เลือกเบอร์สาม
อ้าวอยู่ห้องการบัญชีเนาะเบอร์2ค่ะเบอร์
ถ้าหมดแล้วจะปิดนะคะจะปิดหีบ
เลือกเบอร์อะไร
อยากลงคะแนนอีกไหม
นะ เบอร์หนึ่ง คือว่าเลือกเบอร์สาม ตอนนี้ปิดหีบได้ยังครับ
ปิดแล้วค่ะกำลังจะนับคะแนน
วันนี้คิดว่าเบอร์ไหนจะได้ครับ
เบอร์3ค่ะ
บัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์3บัตรดีเบอร์3บัตรดีเบอร์3ดีเบอร์ 2
วันนี้คุณคิดว่าคุณจะได้เป็นนายกหรือเปล่าครับ
บัตรดีเบอร์1เบอร์1บัตรดีเบอร์1บัตรดีเบอร์4บัตรดีเบอร์4บัตรดีเบอร์2 2บัตรดีเบอร์3
เป็นยังไงบ้างครับ คุณได้เป็นนายกแล้วครับ
ดีใจแล้วครับ
ดีใจมากไหมครับ
ดีใจมากครับ
รู้ไหมครับว่าคุณได้เป็นนายกแล้ว
เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้ครับ
รู้จักใครครับ
รู้จักคุณครูครับ
เสียใจไหมครับว่าคุณไม่ได้เป็นนายก แต่ คุณมาอันดับสองเลยนะ
ไม่ครับ
ไม่ เป็นยังไงบ้างครับ คะแนนมาอันดับสามเลยนะเราอ่ะ
เฉียดฉิวครับ
เฉียดฉิว
ครับ
เฮ้ยเสียดายใช่ไหม
เสียดายครับ เสียดายมากเลยครับ น้ำมันบ่พอครับ น้ำมันหมดก่อนครับ
ผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่า ประธานชมรมหมายเลข2ประธานชมรม วิชาชีพบัญชี ได้เป็นนายกปีต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คุณคะแนนเสียงมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ลงคะแนนให้บัญชีของเรานะครับ บัญชีจะทำงานให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ